ถ้าอร่อยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะไม่อร่อยก็เอาต้มมาปาหน้าผมเลย
183 182
ยกที่หนึ่งเอาน้ำต้มอะไรดีจ๊ะ เอาเปรี้ยวเอาขมดี เอาขมนะ แล้วน้องไม่กินเหรอมีเปรี้ยวก็มีนะเดี๋ยวแถมไปอีกก็ได้ไม่มีปัญหาร้านนี้ เอาเมียอยู่ไม่ต้องห่วง ได้เลยจ้ะเลือกเลย เอามาเลยนะจ๊ะเปลือยๆใหม่ๆเลยครับเรียบร้อยเนาะขอบคุณมากครับหมันหมานหมันหมาน โอ้ ใหม่ๆควันขึ้นหุยหุย
นี่แม่
อันนี้บอกราคาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่ปวดแดด โอ้ใจร้าย
เปลือยๆใหม่ๆเลยนะครับจะสีชมพูสวยๆ
สงสารคนอื่นเขาลูก
กว่าจะสับได้ชำนาญขนาดนี้เราต้องเล็งหน้าเมียไว้ฮะ เน้นเน้น
เวลาสับไม่ได้ว่า
เฮ้ยมันเริ่มจะเอาผมแล้วแหละดูจากทรงละ เหมือนมันจะเอาคืนอ่ะ
คุณน้าอยู่แม่
แดงสวยมาก มันเป็นต้มใหม่ๆนะครับ สุกแน่นอนเรียบร้อยนะ น่ากินไหม อ้าว ฉันทำอะไรผิด ไอ้หนูปึ๊บ
แม่สักบาท
เรียบร้อย
200
ไม่ค่อยดีแล้วรู้สึก แปลกๆแล้ว เหมือนโกรธใครมาหรือเครียดใครมาหรือนอนไม่อิ่มจ๊ะ
คือฝาแฝดเนาะ
เหมือนนอนไม่อิ่มอ่ะ หรือว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า
อันนี้
เขาเห็นเธอเขาก็กลัวแล้ว
จะไปใส่งานศพแม่ค่ะเพิ่นบอกเก็บไปให้แล้ว
เรียบร้อยสาลี่บอกเท่าไหร่นะจ๊ะ
180
180 บาทจ้า นอนนะหนูต้องนอนเพิ่มเติมแล้วแหละดูจากส่งแล้ว รับ200ทอน20 บาท
ฝาแฝดดีหลีได้นี่แม่นบ่ลูก
ขอบคุณครับ
ฝาแฝดจริงๆ
ถ้าอร่อยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ ถ้าไม่อร่อยก็เอาต้มมาปาหน้าผมเลย
ต้มร้อนๆน่ะ
ต้มร้อนด้วย ต้มไหมจ๊ะต้มได้วัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆเลย50 บาทนี่ปรุงเปรี้ยวนะพี่นะ อันนี้เปรี้ยวนะเอาเปรี้ยวหรือขมดี อันนี้เป็นต้มแซ่บออกเปรี้ยวเอาขมเหรอ ต้องได้รอใหม่ปรุงใหม่ แต่อันนี้จะขมพอดีเผ็ดพอดีไม่ได้ขมแบบเผ็ดโด่งนะ คนแก่กินแบบนี้ไง แบบนี้ก็ได้เนาะนี่เลยถุงนี้เลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มขมนะครับแถมไปด้วย50 บาทจ้ะ ขอบคุณมากครับ